น้อยหน้านวลมารวมกระบวนลูกทุ่งกลองยาว มาหน้าขาวจะรำกับสาวโสภากับตัวสูงโตเขาก็โตบานไป ตอนนี้เจ้าสามลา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  ชุดนี้เจ้าสาวไว้จะไหนยังไม่เห็นมา น้อยหน้านวลมารวมกระบวนลูกทุ่งกลองยาว มาหน้าขาวจะรำสาวโสภากับตัวสูงโตเขาก็โตบานไป ป่านนี้เจ้าสามวันลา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  ชุดนี้สามไว้เหตุจะไหนยังไม่เห็นมา เอามาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ย มาแล้วว่า มาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ย มาแล้วว่า มาแล้วว่า ของเขาของเราก็ไม่ มาก ำลังจะมาแล้วจ้า ไอ้มีมะกรูด มาแลกมะนาว ไอ้มีมะกรูด มาแลกมะนาว ไอ้มีลูกสาว มาแลกลูกเขย เอาวะเอาวะ ลูกเขยกองยาวตะละลา หุย เดี๋ยวจะเอาไปเปิด เดี๋ยวจะไปดู เชะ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  ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องเกี่ยวหลับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารช่วยขอรับประกันว่าพี่ยังรักสัตว์ชาย เรื่องพานี้พี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานี้พี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดู สูงแก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมขาย พี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามเชิญใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จากในใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหาน้องนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสัตว์ชาย เรื่องพาดีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพาดีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูสงแก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีหัวเลือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวาย พี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จากในใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหาน้องกลางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้เชิญหัวใจจะได้จูบน้องให้เชิญหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา คิดถึงแล้วพี่จึงได้มา คิดถึงแล้วพี่จึงได้มา โทรักน้องอย่าเดินมาแต่ไกล ห่วงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร หกน้ำมาข้ามดงพงไพร หกน้ำละข้ามดงพงไพร มาสาวไว้หวังจะได้
ใจตัวตึงตัวตึง ตัวตึง ใจตัวตึง ใจตัวตึงหน่อย ตายแล้ว เออ ตายไปกายนี่ เออ เอารับสวยๆแล้วรับสวยๆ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 หน่อย
ไป ไม่ได้เป็นรางวัลหรอกไม่ได้ทองครับประจ
<laughs> รับสวย เดี๋ยวเอา
สวยแค่ไหนสวยแค่ไหนพี่ไอ้
เอา
ไอ้ไอ้กำนัน เน็ตสะดุดแป๊บนึงเน็ตสะดุด เน็ตเน็ตเน็ตไม่สะดุด
เอา ครับเชิบ เอาเชิบเชิบ โอ้เชิบเชิบเชิบเอา เอา เอารับสวยเร็วเร็ว หน้าใส่กล้องหน่อย หน้าใส่กล้องหันหน้าใส่กล้อง
ครับ ค่อยๆเคลื่อนมาเคลื่อนมาแล้วก็เคลื่อนมานะครับ ออก
เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ หอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความหา ให้สดใส ยามแต่น้องคนดี
มาแล้วครับมาถึงแล้วครับ นะครับสาวแหล่นำหน้ามาเลยนะครับขบวนขันหมากนะครับของเจ้าบ่าวก็คืออ่า สนธยาหรือว่าตีนะครับนำโดยนะครับ คุณพ่อ ธงชัยคุณแม่เงินสงวนพงศ์นะครับ ครับขอการยินดีต้อนรับนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องขบวนขันหมากทุกท่านด้วยนะครับ
ขันหมากกำลังนะเคลื่อนตัวเข้าบ้าน
กับในตอนนี้ขบวนขันหมากนะครับเข้ามาเทียบไปในที่เรียบร้อยแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวผมโห่สามรอบจะช่วยกันรับหน่อยนะครับนะโห่ โห โห สรุปว่าหิวเยอะป่ะโห <laughs> อ่าเดี๋ยวนะครับ กั้นนะครับประตูเงินประตูทองนะครับกั้นเฉพาะตัวเจ้าบ่าวนะครับนะครับปล่อยให้ขันหมากเข้านะครับปล่อยให้ขันหมากเข้ากั้นเฉพาะตัวของเจ้าบ่าวนะครับในตอนนี้ขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวก็คือคุณสนธยานะครับนำโดยคุณพ่อธงชัยคุณแม่เงินนะครับมาจ่อปากประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะเข้าสู่บ้านของเจ้าสาวนะครับก็ ขออนุญาตใช้สิ่งต้อนรับทุกๆท่านนะครับเจ้าบ่าวเราก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับมาใกล้ๆกันนี่เองนะครับคนละหมู่แค่นั้นเองครับอยู่บ้านสนาของเรานะครับก็ถือว่าเอ่อเอ่อ คนบ้านเดียวกันทางนั้นนะครับใช้เสียงนี้ต้อนรับด้วยความเคารพนะครับนะครับเรียนเชิญเลยนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เดินทางมาร่วมนะครับแสดงความยินดีร่วมเป็นสักขีพยานรักให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับนะครับคุณแม่ เงินคุณแม่เอาคุณพ่อธงชัยนะครับเอาละครับโอ้ยต้นกล้วยต้นอ้อยนี่สวยสวยเนาะนะแต่ตากแดดมาร้อนไหมครับอ่าร้อนไหมร้อนเนาะแห้งไหมแห้งถ้าได้เสียต้องแบ่งกันนะอ่านะครับไม่ต้องกลัวครับกลัวไม่ต้องกลัว เพราะว่าตอนนี้อากาศมันแห้งแล้งนะครับเข้าใจเข้าใจครับมันจะได้ปลูกงอกงามนะครับทั้งอ้อยทั้งกล้วยนะนะครับเออ อ้อยก่อนอ้อยก่อนนะครับ อ่า ค่าเชือกผูกด้วยนะครับมันต้องแบ่งกันอ่ะมันต้องแบ่งกันเอาค่าเชือกมาแลกด้วย สรุปแล้วอยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือได้เสียกินด้วยกันนะเนาะนะ ครับไม่ต้องกลัวครับเตรียมมาแล้วครับโอ้ยห้อยก่อนนะครับเอารับนะครับรับ อ่ารับแล้วไปนั่งโต๊ะริมนี้เลยครับเดี๋ยวตามไป เอาเอาผูกข้างนอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้นกล้วยเอาขึ้นข้างบนนะครับอ่าเนี่ยไหนๆก็ต้อง ใช้ซะเลยเออเอาเอาเหล้ามาฝากผมไว้ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร <laughs> เอ้ยนะนะดูเนี่ยโอ้ยรักเหลือเกินเนาะนะขนีบไม่แน่นเลยเนี่ยเนาะ <laughs> ใช้ตอนนี้ต้อนรับนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาร่วมแสดงความดีอ่านะ อ่ะเอาไม่เป็นไรครับกล้วยเอาพิงก็ได้ไม่เป็นไรครับอ่ะขอขอคนมามาช่วยต่อตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวคนเทขันหมากเขาจะเดินทั้งหมดสามชุดนะครับสามชุดแรกนะครับสามชุดแรกก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราจะช่วยกันรับตอน อ่ะนะครับ ครับ สามชุดนะครับสามชุดเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าที่กันน้าแดงจะรับสามชุดนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวใครครับมาช่วยกันรับต่อต่อต่อไปเรียงนะครับการเรียงก็เรียงจากหัวนะครับตรงพระพุทธถือว่าเราเอาพระพุทธเป็นประธานนะครับเรียงแล้วก็เรียงให้คนที่เทขันหมากนั้นเดี๋ยวจะเอาน้ำมนต์พรมนะครับแล้วก็จะแบ่งขนมนะครับสำหรับคณะเจ้าบ่าวนะครับที่เดี๋ยวพอส่งขนมเสร็จแล้วก็ นั่งทางด้านล็อกนี้เลยนะครับนั่งทางด้านนี้เลยหรือก็ใครที่แห่ขบวนขันหมากมาหิวนะครับบุฟเฟ่ด้านในก่อนเลยนะครับตักทานกันก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเมื่อถึงเวลานะครับเราก็จะทานเลี้ยงกันในชุดหนึ่งนะครับซึ่งคุณพ่อสาครคุณแม่นารีนะครับเป็นผู้เชิญนะครับสำหรับในช่วงตอนกลางวันนี้ส่วนตอนกลางคืนที่โรงเรียนสานาคู่บ่าวสาวนะครับก็เป็นผู้เชิญนะครับอ่ะ หนึ่งชุดสองชุดละนะครับ นะครับสองชุดเหลืออีกหนึ่งชุดครับเหลืออีกหนึ่งชุด นะครับเดี๋ยวผู้รับแทนผมขออนุญาตเป็นคู่นะครับเป็นคู่นะครับ อ่านะครับชุดที่สามนะครับส่งขนมแล้วนั่งนั่งอ่าล็อกทางนี้นะครับทาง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 เข้านี้นะฮะอ่าตั้งแต่โต๊ะโต๊ะต้นไม้ นะครับโต๊ะดอกกุหลาบมาทางนี้นะครับเดี๋ยวต้องให้ฝั่งเจ้าสาวเรานั่งรวมกันอยู่ทางนี้นะครับแต่ทางนี้ทางนั้นผมก็แสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวนะครับทั้งครอบครัวของคุณพ่อสาครคุณแม่นารีตลอดจนครอบครัวของคุณพ่อทองชัยคุณแม่เงินอ่ะนะครับต่อไปก็มาช่วยกันครับขอเป็นคู่คู่ครับอันนี้ผู้หญิงก็ได้ครับไม่ได้คู่กับผู้หญิงก็ได้ไม่เป็นไรครับช่วยกันยกยกไป แล้วก็เรียงต่อต่อกันมานะครับเรียงต่อต่อกันมานะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนะครับก็จะเป็นการพรมนะครับน้ำมนต์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลคู่ครับเข้าคู่ครับเข้าคู่นะครับเข้าคู่แล้วก็ออกคู่นะครับอ่าเข้าคู่แล้วก็ออกคู่ เมื่อส่งขนมเสร็จแล้วนั่งนั่งที่โต๊ะเลยนะครับนั่งที่โต๊ะเลยหรือว่าใครที่ ยังไม่ได้ทานอาหารมาก็เข้าไปตักข้างในเป็นการ ออเดิร์ฟก่อนนะครับทานอาหารกันไปพลางๆก่อนนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับเมื่อขบวนขันหมากเข้าสู่บ้านของเจ้าสาวเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็จะได้เริ่มนะครับตามประเพณีวัฒนธรรมไทยของเรานะครับเมื่อขึ้นมาสู่บ้านแล้วนะครับก็จะมีการสู่ขอมีการมั่นมีการแต่งนะครับมีการรับไหว้แล้วก็หลั่งน้ำสังเอานะครับคราวนี้ขนมจะหมดแล้วคราวนี้เหลือตัวเจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกครับไม่ต้องกลัวนะไม่มีซองไม่เป็นไรสมัยนี้ใช้พร้อมเพย์นะครับสแกนได้เลยนะครับ <laughs> ก็งงเนาะเจ้าบ่าวก็คงจะงงพอสมควรเนาะเมื่อตอนเช้านะครับเมื่อตอนเช้าเข้ามาได้ประตูไม่มีเลยนะครับกำนันอย่าตกใจนะฮะกำนันอย่าตกใจประตูบ้านนี้เยอะหน่อยนะครับ <laughs> นะครับกราบขอบคุณนะครับใช้สิ่งนี้ต้อนรับท่าน กำนันวันลบคำสิงห์นะครับกำนันตำบลนาวังหินนะครับก็จริงๆก็สนิทกับท่านมาพอสมควรแต่ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับก็เรียนเชิญนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับส่งขนมเสร็จนะครับก็เรียนเชิญนั่งที่โต๊ะอาหารนะครับนั่งเป็นล็อกล็อกทางริมริมนี้นะครับล็อกทางริมนี้เลยนะ <laughs> มานั่งตั้งท่าคอยก่อนแล้ว <laughs> ใช่ใช่ใช่ เปลี่ยนเปลี่ยนสภาพไวจังเลยอ่ะ เออแยกข้างกันแล้ว ฮะฮะเอ้า เล็กเล็กเล็กเปลี่ยนเปลี่ยนไปดักข้างหลังอ่ะเขาบอกเจ้าบ่าวหนีเข้าข้างหลังแล้วอ่ะเหรอไม่ใช่เหรอ <laughs> ครับเป็นงานแต่งนะครับส่วนใหญ่จริงๆนะครับก็ สีก็สดใสนะครับเป็นสีชมพูสีหวานแหววสีแห่งความรักนะครับแล้วก็ทุกท่านที่มาก็ต่างคนต่างร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอใช้สิ่งนี้กราบขอบพระคุณนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัว แอบไปแอบไปเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบผิดนะครับเดี๋ยวจะว่าจะหยิบของเจ้าบ่าวเกิดไม่ใช่ละเสียดายไม่ได้ตังค์เลยนะนะเอ๊ะสรุปแล้วที่อย่างนี้เราเราจ้องจะเล่นรองเท้าอย่างเดียวเลยไม่รู้เจ้าบ่าวใส่ใส่ถุงเท้าหรือเปล่านะครับแต่ถอดให้หมดเลยวันเนี้ย <laughs> ใช่ใช่ใช่ ไม่น่าพูดเสียงดังเลยกำนันประคองเลยอ่ะ <laughs> ตีบอกว่าใส่ถอดรองเท้าเลยดีกว่ารองเท้าจะได้ไม่หายนี่ เพราะยังไงยังไงก็มีคนรองเท้าอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ไม่ถอดรองเท้าเนาะนะครับไหนจะคนถอดคนคนค่าถ่ายรองเท้าไหนจะค่าล้างเท้าอีกโอ้นะครับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวถอดรองเท้าออกเลย <laughs> อ่าแล้วทำไมไม่ไม่เอาไม่เก็บตังค์ช่างภาพเลยนะเข้าหลายรอบไหมน่ะเออเข้าหลายรอบไหมน่ะอะไรโอ้ยอ๋อ ช่างภาพรีบถ่ายเดี๋ยวจะดักไปปูมือเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่รีบถ่ายแล้วเดี๋ยวจะมาเป็นประตูก่อนขึ้นกระได เรียนเชิญนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับนะครับตอนนี้นะครับก็ต้องนะครับใช้ความสามารถเนาะเจ้าบ่าวเนาะนะครับนะครับฝ่าฟันมาตั้งเยอะแล้วนะครับเมื่อเมื่อวานตอนเย็นก็นั่งตะคริวแล้วตะคริวกินอีกนะนะครับอีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงบ้านของเจ้าสาวแล้วนะครับอีกนิดนึงนะครับอีกนิดเดียวนะครับอีกประมาณยี่สิบประตูอันนี้แค่ภายนอกนะครับในห้องยังมีอีกประมาณ ห้าหก ประตูเอ่อเอ่อพี่กำนันครับเตรียมเตรียมไว้อีกนะ ข้างหลังมีดักแล้วตะกี้นี่ไปดักไว้แล้วครับผมบอกให้เอ่อน้าภัยสอบตประภัยพรมเต็มไปดักข้างหลังแล้วไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับอุตส่าห์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมือก็ไม่ค่อยดีด้วย <laughs> เดี๋ยวเสร็จงานนี้จะไปทำบัตรคนพิการให้แกอยู่ <laughs> อยู่ไหนอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวจะตีหัวผมอีกครับเรียนเชิญครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับนะครับทุกทุกคนนั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับก็มาร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวใหม่นะครับเพราะว่าจากสองครอบครัวนะครับ แยกออกมาคนละหนึ่งรวมกันเป็นจากสองเป็นหนึ่งก็เท่ากับเริ่มต้นครอบครัวใหม่นะครับต้องแสดงความยินดีทั้งคุณพ่อสาครคุณแม่นาลีซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับแล้วก็คุณพ่อสนธยาคุณแม่เงินนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ
โอ้ไปดูเดี๋ยวไปถ่ายคนบ้านเราก่อนด้วย
นะครับก็ต้องแสดงความยินดีทั้งสองครอบครัว
ต้องไปถ่ายคนบ้านเราก่อน
จากนี้ไปครอบครัวนี้ก็จะรวมกันนะครับเป็นดองคล้องกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวนะครับ
แม่ ถ่ายคนบ้านเราก่อน
อ่า นะครับเนี่ยเรา เรากะเวลาถูกถูกจริงๆนะครับเพราะว่านะครับแต่ละคนมาตั้งแต่เช้าผมสังเกตแล้วนะปกติจะไม่ค่อยใส่เลยนะทองวันนี้ใส่ทองกันอลามเลยนะครับอืมก้อยก้อยเดี๋ยวยิ้มสายไฟเส้นใหญ่นะเอาเป็นทองแดงเลยแล้วก็เสียบไฟด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวไม่ใส่ซองให้เสียบไฟเลย
โอ้ถ่ายคนบ้านเรา
<laughs> อ่าเรียนเชิญนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับเรียนเชิญนะครับ โหจะทรมานเมื่อวานนี้นั่งพับเพียบตะคริวกินอยู่ อ่ะ ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาในนี้ไม่เหมือนข่าวในนี้ไม่เหมือนข่าวแต่ถ้าจะให้ชัดเจนใช้พร้อมเพย์เลยดีกว่าเออเนาะง่ายกว่า ไม่ผิดหวังถ้าไม่เด้งก็แสดงว่าไม่มีเงินเข้าเนาะ
มีแต่คนบ้านเราทางนั้นเว้ย
กับกำนันประตูอย่าพูดกำกวงสินะครับมันคิดเยอะ <laughs> อ้าวสายเจนนี้ต้อนรับทุกทุกท่านนะครับที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับอ้าวหันไปรางวัลที่สองมาพอดีเลยใครอยากได้รางวัลที่สองมาแล้วนะครับนั่นแหละเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ
นี่กำลังจะไปรดน้ำสัง พี่น้องเลย กำลังที่รดน้ำสัง กำลังที่ไปรดน้ำสังวะ เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนให้อยู่กัน ไม่เท่ายอดทองกับบอกยอดเพชรดิให้มีเงินเป็นกองให้มีทองเป็นกระบุงดิ อืม เขาให้อวยพรเดี๋ย ให้อยู่ดีมีแห้งบ่ มีแห้งกับบ้ามาเตี้ย
ไม่แห้งเลย
สุขีสุขีให้อยู่กันถึงให้เท่ายอดทองกระบองยอดเพชร
โดนด้วย โอ้ยใครก็ไม่รู้ พูดไม่เข้าหูเมื่อคืนตบปาก ฟันร่วงมาแล้วน่ะปากเปิดเปรี้ยวปวดฟัน
โอ้คนตักน้ำให้ตัวน้อยไปหมดด้วย คนตักน้ำให้นี่ตัวน้อยไปนดมั้ง อืม เขาให้เป๊ปซี่ไว้เป๊ปซี่เป๊ปซี่อย่างเดียว
ดมข้างเดียวนะถ้าเราไม่ดมสองข้างมันจะรู้สึก
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ ให้อยู่กันถึง เข้ายอดทองตะบองยอดเพชร ให้มี
ห้านาทีทะเลาะกันตายมั้งป่านนี้ ลงมาได้จ้ะ มันมีห้าขั้นแล้วมันต้องนวดเหลือขั้นเดียว
ให้อยู่กันถึงยอดเท้ายอดทองตะบองยอดเพชรนะให้มีเงินเป็นกองมีทองเป็นกระบุง เออสุขีสุขี โอ้ไม่เห็นเป๊ปซี่กันเลยไม่มีใครยิ้มเลยไหม ฮะ แซ่บ เขาไม่ได้เอาช้อนไหนนี่มาเนาะช้อนไหนที่ว่าตักน้ำแข็งกันได้ตักทีเดียวเลย อืม เอา เฮ้ยยังแห้งอยู่เลยแล้วเนี่ย <laughs> ยังแห้งอยู่เลยเหรอ นึกว่า
ตะกลางมาเก็บปากไว้
โอ้ตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังใช้ได้อยู่
เดี๋ยวตะกลางไม่มาแล้วอ่ะกว้าง
ต้องทำสงบสงเงียมมาตะกลางมา
ตายยังแห้งอยู่เลยเว้ยเฮ้ย
เรียบร้อยไหมนะ